สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลดาพสุภาโภคินค่ะ อยู่ป.3/2 เลขที่ 25 วันนี้หนูจะมาทำเรื่องตั้งโอ๋มีประโยชน์ ประโยชน์ของใบตั้งโอ๋มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน เช่นช่วยด้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงมะเร็ง และบำรุงระบบต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะปอดตับและระบบ ย่อยอาหาร และยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงผิวผมเล็บ และป้องกันโรคปากนกกระจอก
วันนี้ค่ะ วันนี้เรามีอะไรมาโชว์เพื่อนๆคะ
วันนี้
เขาเรียกว่า
อันนี้ต้น
ค่ะ ต้นอะไรคะ
ต้น
ลดา
ตั้งโอ๋ค่ะ
แล้วเราสามารถนำไปทำอะไรได้คะ
นำไปปลูกได้
แล้วส่วน
และ
ตั้งโอ๋เราเอาไปประกอบอะไรคะ ตั้งโอ๋เอาไปประกอบอาหารเมนูอะไรคะวันนี้เรานำเสนอซิวันนี้เรามีเมนู
ต้มซุปไก่ค่ะ
อ๋อวันนี้ต้มซุปไก่น่าทานมากๆเลยค่ะ คุณนานิ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ